ก็บอกว่าฝรั่งจะพูดภาษาไทยไม่ชัดใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าฝรั่งพูดภาษาไทยไม่ชัดจริงเปล่า แล้วซาร่ามันก็ไม่ใช่ฝรั่งเนี่ยนะอะไรนะฝรั่ง
อเมริกันเยอรมันไทย
อเมริกันเยอรมันไทยก็เลยมีไอ้นั่นน่ะ ที่เขาชอบเล่นๆกันนะฟักฟักฝักฟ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 ักฝัดอ่ะ เออ นั่นแหละ มาลองดูกันอันแรกสิว่า เฮ้ยระนองระยองยะรา ไหนสิระนองระยองยะรา
ละนองระยอง
เฮ้ยต้องพูดเร็วๆดิ
ลาลาลาเอาลอง
ระนองระยองละลาไง
ลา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 ละนอง
ก็ถูกแล้วไง ละนองละนองละนองระยองละละละนองระยองยะลานองระยองระยา
ขั้นต้น ละนองระยองระยายะลา ละนอง
โอ้ย
ละนองละนองทำไมเหนือ
ละนองละ
ละนอง
ยองยะโอ้ยละนองระยองยะลา
เอ้ยอย่านอง
ไปคือเช้าฟาดฝักฟัดเย็นฟาดฝักผัด
ช่องเขียว เช้าฟาดผักฟัดเป็นฟาดฟัด
ไม่เช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดผักฟัดเฮ้ยใครวะ
No.
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟัดผัก เช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดผักผัดเอ้ย
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอนหมอน
หมอนว่ายน้ำมาว่ายน้ำไปถอนหมอน
โอ้ตาย ไม่ใช่แล้ว สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
อะไรนะสำลีขายหัวสำรวยขายสีสำลีเล่นหัวสำรวยเล่นสี
เออถูก
อันนี้ได้ไหม
ไประยามาระยองฉลวยขึ้นล่องระหว่างระยองระยาอุ้ยยะลาอ่ะเร็ว1 2 3ไป
อะไรนะไประยามาอะไรสักอย่างอะเอาอันสั้นๆดิไปมัน
ไประยองมาไปละยะไปยะลามาระยองฉลองขึ้นล่องระหว่างระยองระยาทุยระยาละทุยยะลาอู้
No.
ยังพูดไม่ได้เลยแล้วหนูพูดนะ
อะไรพูดตามอันนี้ง่ายยายกินน้ำยายยายน้ำยายหลายร้อย
น้ำยายายกินน้ำยาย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 
เดี๋ยวอันนี้ง่ายยายมีขายหอยยายมอยขายหมี่คนหมี่ของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายหมี นี่พูดตามนี้
อะไรนะ
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี่คนหมี่ติดยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี
ยายมีขายอะไรนะ
เอ้า
ยายมีขายแล้ววะยายมีขายหอยอะ
เออ
ยายมีขายหอยยายมาขายหมี่อะ
เออใช่
อะไรวะขนอะไรสักอย่างอะ
อ้าวผ่าน กวาง ขาวเข้ากะ กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานกวางกวางขาว
เอาให้ได้ก่อนเอาให้ได้ก่อนเอาให้ได้ก่อน
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขวาว
ใช่ป่ะต้องมีคนเม้นแหละอะไรอ่ะ
ใช่ ไม่รู้
พูดไม่รู้เรื่อง
กวางขากลางขวาเข้ากากวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างขวางขวาว
กวางเขาเข้ากลางเขาคว้าขวานควางขว้าง
ตาตีตกตาตีตกต้นตาลตีตายใต้ต้นตาล
ตาตีตกใต้ต้นตาลตีใต้ต้นตาล
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาล
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาล
เอออันนี้ง่าย
Okay.
ไม้ขัดแตะแหกแตะแตกดูรูแตะ
ฮะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแตะ แหกดูรูแตะ
ไม้ขัดแตะแหกอะไรแหกแตกรูแหกแบบ
อะไร มันยากขนาดนั้น วันไหนอากาศดีๆวันไหนอากาศดีๆยายของยายมีต่อยหมียายมอยมีของยายมอยต่อยหอยยายมีหินยายมีเลี้ยงยายมอยเลี้ยงหมีหมีในถ้ำมีหมีมีหมอนน้ำมาว่ายน้ำไปถอนหมอน <sighs> น้ำมันตาหอยตามหมีน้ำมันน้ำหมีปิดประตูประตูโบสถ์ประตูโบสถ์ทุย พูดไม่ค่อยเก่งแต่ละหมดใจ
หมาหันมาหาหมูเห็นหมูเห็นหมาเห็นหมูหาหนาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อะไรนะหมาเห็นหมาเห็นหมูหมาทันมาเห็นหมูเห็นหมูเห็นหมาอะไรนะไหนดูสิ
ไม่รู้
หมา เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีเอาหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมู ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยไหลใหญ่ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ลิงใหญ่ยก ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่ทำไมต้องเป็นยิงอ่ะยิงแล้วลิงเล็ก
ลำ ลิง หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมูหมีเห็น หมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหูหันดูหมีหมาหาหาโอ้โหหาหมีหายหมาเห็นเห็นหูหมีหมาหนีหายหมายหู
วูด
ฮามาดวูดวูดแต่วูดวูดชักอีฟอะวูดวูดวูด
วูดชักวูด
วูดฮีคูชูฮีคูชักฮีวูดโอ้อ่านธรรมดาอย่างยากเลยให้อ่านเร็วเหรอ
ตายจ้า
ไม่มีอะไร อีกแล้วอ่ะสรุปว่า ทหารแบกปืนแบกปูนไปโบกปึกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หีแก้นั้นหมอฝีแก้หีแก้ฝี จะมาฝึกภาษาไทยสรุปว่าไม่ชัดอ่านไม่ออกด้วยบางคำอ่านผิดด้วยบางคำ สรุปว่าฝรั่งพูดภาษาไทยไม่ชัดนะคะรู้ยังฝรั่งพูดภาษาไทยไม่ชัด
ถ้าคนพูดภาษาไทยไม่ใช่
คนไทยก็พูดไม่ชัดเหมือนกัน
ใครไม่มีใครพูดอย่างนี้ทุกวันบนไอ้นี่หรอก
ไปแล้ว